ระวังรถมา เดี๋ยว
นี่หมา
ไหนได้อะไรมาไหนได้อะไรมามาดูหน่อยเร็ว
นี่กระเทียมกระเทียมนะครับอันนี้ก็เป็นกระเทียมนะ ข้างนอกเหมือนเป็นเหรียญอะไรสักอย่างแต่ว่าข้างในเป็นกระเทียม
มัน เหรอ มันอร่อยไหม
ไม่อร่อยคนละกระเทียม
เอาเหรอ
แต่ไม่
เขาเอามาทำอะไรอ่ะ
นี่นะคะกระเทียมนี่
ไหน
กระเทียม
เขาเต้นยังไงอ่ะแล้วยังไง
นี่นะคะเราปามือให้มันแตก
เอ้ย <laughs> เอาเหรอตกใจหมดเลย
ลูกแรกเอาออกมาก่อนนะครับนี่กระเทียมจะหน้าตาอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ กะ เอาออกให้หน่อย นี่นะครับลูกแรกจะเล่นให้ดูก่อนนี่แล้วปาแล้วถืออย่างนี้นะครับ
อืมอืม
ท่านผู้ชมถืออย่างนี้นะครับแล้วก็ปาอย่างนี้
โอ้ย
มันก็จะมีเสียงนะครับ
ห้ามปาใส่กันนะ ระวังรถมาโอ้ย โอ้ย
จะลองปาเที่ยวสองอันนะครับ
โอ้ยมันเปลือง
น้ำสีขาวต่อเนื่องด้วยสีแดง
โอ้ย เพราะว่ามันอันตรายนะ ห้ามซื้อมาเล่นกันเองนะ
ใช่ใช่เพื่อน
โอ้ย
ชอบซื้อ ยังมีอีกนะครับ
โอ้ย
ท่านผู้ชมที่ชมคลิปเราอยู่ใครอยากได้ใครอยากได้
โอ้ย
ใครอยากได้อันนี้นะครับซื้อ ที่แถวบ้านผม เดินตรงไปตรงนั้นจะเห็นร้านขายสินค้านะครับก็เดินเข้าไปเลยตรงนั้นจะอะไรซื้อกระเทียม
เพราะว่านะ เราไปซื้อขนมกินยังอร่อยกว่าเลยอันนี้เล่นแป๊บเดียว อันนี้ซื้อให้เล่นดูเฉยๆหรอก พ่ออยากรู้ว่าทำไมโอ้โอ้ย น้องตาอย่าโยนใส่พ่อสิอย่าโยนใส่พ่อโอ้ อย่าโยนใส่พ่อสิคะ
เวลาเขาแสดงหนังเขาใช้ปืนยิงกันก็ใช้อันนี้แหละ
เอ้ย โยนใส่พี่เป๋าหนึ่ง โอ้ย ไอ้แน่ อืม
ไม่แตก จังเลย
เลยเออ
เมื่อกี้เป็นสะเก็ดไฟเลย
โหดมากเลยอ่ะ สามสอง เอ้ย เอ้ย
มันแตก
น่ากลัวมากเลยอ่ะเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บ
ดูนะครับ ดูนะครับดิกระเทียม
เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บไปทิ้งขยะด้วยนะ
ครับ
รถมารถมา ต้องระวังด้วย
ถ้าเราจะเอามาเทตรงนี้
ทำไมเทอ่ะ
ถ้าหนูอยากเทตรงนี้มัน
นี่นะครับ
มันจะได้สวยๆมันจะได้เป็นการพิง
อืม อ่ะ
น้องๆหนูๆถ้าเกิดอายุยังไม่ถึง หกปีหรือห้าเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นนะครับหรือเจ็ดเนี่ย
อืม ไม่อันตรายถ้ามันรวมกันเยอะๆมันจะกลายเป็นระเบิดได้นะ
ก็อย่าเพิ่งเล่น ใช่ครับ อันเนี้ยข้างในมันจะเป็นหินกับทราย
อืม
หรือปุ๋ย แล้วก็ปุ๋ยผสมกัน
โอ้ ยน้องตังแกล้งพี่เป๋า
เหรอ ทำไมมันไม่มาระเบิดตรงนั้น
โอ้ย
นี่นะ
โอ้ย โหยตั้งห้าบาทอะโยนแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย เพราะว่า
นี่นะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สามอัน
เอาเลยเอาเลยเอา
กระดองแล้ว
เอาเลยจัดการพี่เป๋าเลยจัดการเลยโอ้ย หมดแล้ว ทำไมหนูโยนเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของน้องตังอันนี้อันนี้อันนี้ของน้องตัง นี่ของน้องตังอันนี้
ขอบคุณค่ะ อ้าวไม่แตก
อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
ตามอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มันตกลงไปแล้วเนี่ย เนี่ยข้างล่างน่ะมันหล่นลงไปแล้วเนี่ย
นั่นนี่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 
พี่เป๋าแกะให้น้องหน่อยที
นี่แกงแกงแกงน้องตั้มเอาอันนี้ก่อนค่ะ สักลาย มัวแต่สนสักลาย
ดูว่าชุดแดงนะสาวชุดแดง รองเท้าก็แดงนะครับ
บาชิจ้าไอกระเทียมมา
<laughs>
น้องตัง
แทงแทงแท
น้องตังจะดัง
ง
จัดการพี่เป๋าเลยจัดการพี่เป๋าเลย หนึ่งสองเอ้าเลย อีจัดการหนึ่งสองสามเอ้า โอ้
เย้เหนื่อยชนะไม่โดน
<laughs>
บาชิจ้าไอหนึ่งหนึ่งได้
แต่แน่แน่ เร็วเร็วเร็วเลย เลยลุยเออลุยเลยลุยเลย ระวังล้มระวังล้ม
ไม่โดน
หนูหนูหนูไม่วิ่งไปทางนู้นมานี่มานี่น้องตังถอยมาเดี๋ยวรถชน เอาเลยจัดการพี่เป๋าเลยเอ้ย เลย โอ้ยมันจะโดนหัวพี่เป๋าหัวพี่เป๋าระเบิด เอ้ย <laughs>
ยังไม่ได้ทำตั้งตัว
หมดหรือยัง
ตั้งหมดเลย ขอทางตัวพี่เป๋า ขอหนูด้วยนะ
แบ่งน้องหน่อยแบ่งน้องหน่อย
เอาแบ่งแค่อันเดียวนะ
แบ่งกันแบ่งกัน
ไม่แบ่งแยะแบ่ง
แบ่งน้องหน่อย
แบ่ง สามห่อเลย
มีกี่เม็ดมีกี่เม็ดแบ่งเท่าๆกัน
แบ่งเยอะๆเลยแล้วก็
แบ่งเท่าๆกัน
เดี๋ยวพี่ขอขอจะใช้หนึ่งเม็ด
เอ้ย
เฮ้ยเข้าจมูกพี่สายมันเข้าจมูก
เออ
พ่อ
เมื่อกี้ระเบิดกลางแขนเลยอ่ะ
พ่อหนูไปเชียร์ กระเทียมใหม่หน่อยกระเทียม
เนี่ยมันระเบิดตรงนี้ครับ
เออ
แล้วมันเข้าจมูกเลยนะครับ
เจ็บไหมอ่ะ
พ่อจ๋าพ่อพ่อหนูไปเช็คกระเทีย เนี่ยนะครับโคตรอันตราย
เพลง
เออ
เพลงหนูหายพาหนูไปซื้อหน่อย
หมดแล้วไม่มันไม่ใช่มันหายมันหมดแล้ว
ท่านผู้ชมครับดูนะ
เรียกเอา ขออีกหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ให้น้องอีกเม็ดหนึ่งเร็ว โอ้ยหนูจะโยนใส่หน้าสิคะ
ค่ะเดี๋ยว
อันสี
เดี๋ยวมันโดนตากันตาบอด
สองอันอีกอันหนึ่งน้องตังอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ขอหนูด้วย สีแดงด้วย
พี่บอกสีแดงอันเดียวอ่ะพี่บอกต่อให้ ตังโยนเลย
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
ลุย เอ้ยลุย โอ้ย
ข้าโยนกระเทียมวายุหัว
เอ้ย <laughs> โอ้ยเป็นไงล่ะ นี่นี่ต้องเจอหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
แปะอีกอันหนึ่ง
สาลา
ตังมาไหม
ยก่อน
โอ้ยงั้นบ๊ายบาย
นี่
เดี๋ยวค่อยแปะเดี๋ยวพ่อแปะให้ไป
เดี๋ยวถ่ายคลิปแปะ
อ่ะบ๊ายบาย
พ่อพ่อยังเลยสองเม็ด
อ่ะแบ่งกันคนละเม็ด เอาไปไหนแล้ว
อ้าว
น้องตังโยนไปไหนแล้ว อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
น้องตัง
เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะลงเร็วๆนี่แหละ
น้องตัง
อะไร ให้มันแปะสาลายกับ
น้องตัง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 คะน้องตังคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแปะเดี๋ยวค่อยไปแปะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย